ทำไมเอ่ยทริปนี้ภูสอยดาว ผมเลือกเดินทางด้วยรถไฟ ออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ตอนบ่ายสองมาสิ้นสุดที่สถานีพิษณุโลก ช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่ม หลังจากนั้นก็นั่งรถสองแถวต่อไปยังอำเภอชาติการ โดยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ระหว่างนี้ก็จะขอพูดคุยกันสักหน่อย เหตุผลที่ ทำไมอยู่ดีๆ ผมถึงลุกขึ้นมาเดินป่า มาเที่ยวธรรมชาติ มันเป็นความตั้งใจของผมตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ ตั้งใจเอาไว้ว่าอยากขึ้นไปพิชิตภูกระดึงสักครั้งหนึ่ง แต่เอ๊ะ ทำไมมันมาโผล่ภูสอยดาวได้ แต่ก็ไม่เป็นไร ครั้งหน้า ภูกระดึงไม่พลาดแน่ จริงๆแล้วส่วนตัวผมไม่เคยเที่ยวธรรมชาติ ไม่เคยลุย ไม่เคยเที่ยวป่าแบบนี้เลย ในใจก็คิดว่าอยากจะออกจากเซฟโซนบ้างอะนะ ไหนๆก็อายุปูนนี้แล้ว ถ้าแก่ไปกว่านี้ น่าจะไม่ไหวสังขารไม่เอื้อ ก็บอกคนที่บ้านนะว่าจะไปเที่ยวภูสอยดาว คำถามที่ได้กลับมาก็คือ จะไปทำไม นั่นน่ะสิ ผมก็สงสัยเหมือนกัน เขาไปกันทำไม ในเมื่อเราสงสัย เราก็ต้องไปให้สิ้นสงสัย เมาส์จนเพลิน 2 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก ตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำการของอุทยานกันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของเหล่านักท่องเที่ยวที่ ตั้งใจมาพิชิตภูสอยดาว ก็เรียกได้ว่าป่าแตกกันเลยทีเดียว ป่าแตกยังไงอะเหรอ ก็ดูจำนวนนักท่องเที่ยวสิครับ วันที่ผมขึ้น เจ้าหน้าที่บอกว่า 800 คนนะ ซึ่งเมื่อเราถึงแล้ว ทุกคนจะต้องมายังจุดนี้นะครับ จุดนี้คือจุดลงทะเบียนของนักท่องเที่ยว ซึ่งจะเปิด 8 โมงเช้า แนะนำให้มาแต่เช้า เพราะว่า ถ้าคุณมาสาย คิวจะเยอะ คุณจะได้เริ่มเดินช้า และคุณจะต้องรีบเดินเพื่อให้ถึงลานกางเต็นท์ข้างบนก่อนที่ฟ้าจะมืด ก่อนจะไปเริ่มเดินก็ถ่ายรูปหมู่กันสักหน่อย แก๊งรถสองแถว จริงๆแล้ว มันก็เป็นวิธีการนับจำนวนสมาชิกของพี่เจ้าหน้าที่เขานั่นแหละ จุดนี้คือจุดที่เราจะเริ่มเดิน ผมรู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้นะ
ไปมุก ไป
มาถึงตรงนี้ก็เดี๋ยวจะปล่อยให้ชมธรรมชาติ แล้วก็ฟังเสียงน้ำตกกันไปสักแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวมีเรื่องจะบ่นให้ฟัง มาครับ เรื่องที่จะบ่นที่ว่า มันก็คือเจ้าบันไดนี่แหละครับ ผมสารภาพเลยผมเกลียดเจ้าสิ่งนี้ บันไดเหล็กเนี่ย ทั้งลื่นทั้งชันนะ ต้องระวังเลยนะครับ ถ้าเดินไม่ดีเนี่ย บาดเจ็บได้เลยนะ มีคนเหยียบก้าวพลาดแล้วลื่นตกบันไดนี่หลายคนนะ ก็หลังจากบ่นจนเป็นที่น่าพอใจแล้วนะ เดี๋ยวจะพามารู้จักเส้นทาง ว่าเราต้องผ่านเนินอะไรบ้าง หลังจากที่เราออกสตาร์ทจากจุดเริ่มต้น จุด checkpoint แรกที่เราจะต้องเจอก็คือเนินส่งญาติ ถึงตรงนี้ก็ขอนั่งพักเติมพลังกินข้าวเหนียวหมูปิ้งสักหน่อย ออกจากเนินส่งญาติ เดินกันต่ออีกประมาณ 700 เมตร ก็จะเจอกับจุด checkpoint ที่ 2 ซึ่งก็คือเนินปราบเซียน ภูสอยดาว เดินป่ามือใหม่ มือใหม่เดินได้ มือใหม่เดินได้ เดินได้แบบใด มันก็เดินได้นะ ก็ขอบคุณตัวเองที่ ชอบเล่นกีฬาแล้วก็ชอบออกกำลังกาย อันนี้ก็คือ อาศัยบุญเก่าที่ตัวเองเล่นกีฬาและออกกำลังกาย ก็ไม่เชิงบุญเก่า ก็ทำอยู่ประจำนะ ไม่งั้นน่าจะไม่รอด มันหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกัน จริงๆถ้าเดินตัวเปล่าๆนะ สบาย แต่นี่ แบกอยู่ที่หลังประมาณ 19 โลเกือบ 20 กิโล มันก็จะหนักหนาสาหัสหน่อย ตอนนี้ปวดเมื่อยสะโพกมาก แล้วก็รู้เลย ว่ากลับไป จะเปลี่ยนเต็นท์นะ ว่าเต็นท์มันหนัก ต้องไล่เบา คือเต็นท์แพงก็ต้องยอมซื้อนะ ถ้าชอบแนวนี้ จริงๆที่ ร้านเขาก็แนะนำนะ ว่าให้ไปลองเดินดูก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาพี่จะรู้ ว่า ต้องซื้ออะไร อะไรต้องเอาไป อะไรเอาออก แต่ถามว่า รู้สึกผิดหวังไหมที่มาก็คือไม่นะ มันดีมาก มันเหนื่อยก็จริงแต่ว่า มันดีอ่ะ มันเหนื่อยแต่มันฟินอ่ะ แต่ก็โชคดีที่ไม่เจอฝนนะ ถ้าเจอฝนจะแย่กว่านี้ แต่จริงๆเจอฝนหรือไม่เจอก็ มันน่าจะ ดีแย่ต่างกันนะ ไม่เจอฝนก็น่าจะเดินง่ายกว่า แต่ร้อน แต่ตัวก็แฉะเหงื่อเหมือนกัน เหมือนตากฝนอะ แต่ถ้าเจอฝนก็น่าจะเดินแล้วมันเย็น แต่พื้นน่าจะลื่น เดินยาก โอเค บ่นพอละ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบน ออกจากเนินปราบเซียน เราก็จะมุ่งหน้าสู่เนินป่าก่อ ซึ่งเป็นจุด checkpoint จุดถัดไป จัดไปหนึ่ง picture ระหว่างที่นั่งพักก็มาเจอน้องผู้หญิงกับน้องผู้ชายคู่นี้ เผอิญว่าคุยกันถูกคอ ก็เลยตกลงว่าจะเดินไปพร้อมกัน น้องผู้หญิงเดินเก่งมาก เดินเร็วมาก ในขณะที่น้องผู้ชายบ่นว่าเป็นตะคริว ผมก็เลยอาสาเดินปิดท้ายจะได้ไม่ทิ้งระยะกันเกินไป ตอนนี้เราก็เดินมาถึงเนินเสือโคร่งแล้ว ซึ่งก็น่าจะเดินมาได้เกินครึ่งทางละ ระหว่างที่นั่งพักก็มีน้องๆมาเล่นเป็นเพื่อน ไม่รู้ว่าน้องเป็นตั๊กแตนอะไร แต่สีสวยดี แต่น้องคนนี้แอบน่ากลัว ตอนนี้ กำลังเกิดคำถาม กับตัวเองว่า กูมาทำไมเอ่ย ทำไม กูไม่นอนอยู่บ้าน ตีแบด อยู่กรุงเทพ เข้ายิม ก็โอเคอยู่แล้ว หาเรื่องทำไม ทำไม ปกติ เดินใกล้ๆยังไม่อยากจะเดินเลย แท็กซี่ เรียกแกร็บ เรียกโบเนาะ แล้วจะมาเดิน8กิโลทำไม นี่8กิโลธรรมดาด้วย 8กิโลขึ้นเขา แต่ก็แลกมากับธรรมชาตินะดูดิ ธรรมชาติรอบตัวเป็นไง สุดยอดไหม เสียงธรรมชาติ ต้นไม้ ภูเขา แล้วก็เราที่อ่อนล้า สุดๆไปเลย อยากจะบอกนะ มือใหม่ ถือว่าเป็นประสบการณ์ส่งต่อแล้วกันนะ มือใหม่ที่คิดอยากจะเดินป่านะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือรองเท้า ลงทุนกับรองเท้านะ เลือกให้ถูกประเภท ใส่ให้พอดี เลือกไซส์ที่มันพอดีจริงๆนะ อย่าคับไปอย่าหลวมไป เพราะว่ารองเท้านี่มีผลมาก อย่างที่สองสำคัญไม่แพ้รองเท้าเลยก็คือ ไม้เท้าเดินป่า trekking pole เนี่ย ช่วยได้เยอะมากๆ ถ้าไม่มีนะตาย พูดจริง ไม่ต้องกลัวว่าซื้อมาจะใช้ไม่เป็น ตอนแรกก็ใช้ไม่เป็น เดินได้เนินเดียวเท่านั้นแหละ มันใช้เป็นอัตโนมัตินะ เดี๋ยวเราจะรู้วิธีการใช้ของมันเอง เราจะรู้ได้ด้วยตัวเอง เราจะตรัสรู้ได้ด้วยตนเองนะ และอย่างที่สามก็คือถ้าเราจะแบกนะ เป้สำคัญมาก เลือกเป้ที่คุณภาพดี มี support หลัง และที่สำคัญ ขนาดของเป้ต้องเหมาะสมกับ ขนาดของหลังของเรานะ ไม่เช่นนั้น ถ้าเรามาแบก เดินป่าแล้ว มันเมื่อย มันเจ็บ มันจะหมดสนุกทันที โอเค แค่นี้ก่อน เดี๋ยวนึกอะไรได้แล้วเดี๋ยวจะบอกอีก เดี๋ยวจะมาเล่าอีก ออกมาจากเนินเสือโคร่งมุ่งหน้าสู่เนินมรณะ หลังจากนี้แหละหนังชีวิต ขออนุญาตพักแป๊บ เหนื่อยโฮก นึกขึ้นได้ สำหรับมือใหม่นะ มือใหม่ที่จะเดินป่าเนาะ ยังไม่เคยมีประสบการณ์ ไม่เคยเดินป่ามาก่อนเลย คือครั้งแรก แนะนำ ให้ เตรียมตัว เตรียมความพร้อมของร่างกาย แต่ที่สำคัญ มือใหม่ อย่าตื่นเต้น คืนก่อนวันที่จะมาเดิน พยายามนอนให้หลับ อย่าตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ ไม่รู้จะเป็นกันทุกคนไหม แต่ว่า เมื่อคืนผมเป็น อีกอย่างหนึ่งคือมันผิดเวลาด้วย มันไม่ใช่เวลานอนปกติ ทีนี้จะข่มตานอนให้หลับเนี่ย ก็ยากแล้ว บวกกับตื่นเต้น ไม่เคยเดินป่า นี่เป็นครั้งแรก ก็ตื่นเต้นเนาะ นอนคิดนู่นคิดนี่จินตนาการ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง จะเหนื่อยไหม จะเดินยากไหม ฝนจะตกหรือเปล่า จะต้องแต่งตัวยังไง สรุปไม่ได้นอน พอไม่ได้นอนแล้วเป็นไง ทั้งคืนไม่นอน มันไปง่วงอีกทีตอนเช้า ประมาณ6โมงเช้า 7โมงเช้าเริ่มง่วง พอเริ่มง่วง ทีนี้แล้วก็สโหลสเลเลย ร่างกายไม่พร้อม แล้วต้องมาเดินอย่างนี้ เหนื่อยมาก เหนื่อยแบบเหนื่อยขอชีวิต เพราะฉะนั้น มือใหม่นะครับ พยายามนอนให้หลับ อย่าตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ มันจะลำบาก สุดยอดไหมครับ อันนั้นป่ะเนินมรณะ ใช่เหรอ
อ๋อยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเหรอ มีมรณะกว่านั้นอีกเหรอ
ใช่อยู่ข้างบน
ใช่ ยังมีอีก
กลับทันไหมนี่ ลงทันไหม แต่ถึงจะบ่นไม่หยุด สุดท้ายแล้วก็เดินมาถึงป้ายที่เขียนว่าเนินมรณะจนได้ รู้สึกเหมือนว่า เหมือนจะโดนแกงนะ โดนแกงยังไงอะเหรอ คือผมได้ยินเขาพูดตั้งแต่ข้างล่างแล้ว ว่า เนินมรณะเลี้ยวซ้ายนะ หลายคนเลย พูดว่าเนินมรณะเลี้ยวซ้าย แล้วเมื่อกี้ผมเห็น มันมีทางแยกมันมีหินก้อนใหญ่ๆอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็มีให้แยกไปซ้ายกับขวา แล้วผมก็จำได้เขาบอกว่าเนินมรณะ ให้เลี้ยวซ้าย ผมก็เลี้ยวซ้ายมา ทางแบบ มหาโหด คือมันแบบ ไม่รู้จะบรรยายยังไง มันเดินยาก มันสูงมันชัน บันได เรียกว่าบันไดไม่ได้ ขั้นก้อนของก้อนหินแต่ละขั้นเนี่ยมันแบบ มันประมาณ 60 เซน บางสเต็ปก็ประมาณเมตรหนึ่งเนี่ย มันเดินยากมากในขณะที่เราแบบ อ่อนแรงเต็มที่แล้วอะล้ามาทั้งวันแล้วอะ แล้วมาเจออะไรแบบเนี้ย นั่นคือมันแบบ กลับตัวก็ไม่ได้อะ เดินต่อไปก็ไปถึงไหมว่า อย่าหาแกง จริงๆคือคนไม่รู้เขาก็ไม่รู้จริงๆเขาก็หลงเชื่อนะ คือแบบ แล้วบางคนแบบเขาจะไม่ไหวอยู่แล้วเงี้ยแล้วก็มาเจออะไรแบบนี้เนี่ย มันบั่นทอน กำลังใจ ทั้งแรงใจแรงกายนะ นี่คือ การเดินป่าครั้งแรกในชีวิตบ่นยับ แต่ก็แลกมากับ วิวที่สวยงามนะ ดูวิวข้างหลังผมดิ สุดยอดไหม โอ้ย มันคุ้มค่านะ ถึงแม้มันจะเดินยากก็เหอะดูดี สุดไหม ไปหายเหนื่อยไม่หายหรอก ขอค่อยชั่วละไปกันต่อ จากป้ายเนินมรณะเดินมาเรื่อยๆก็จะมาถึงป้ายผู้พิชิตลานสนภูสอยดาว ถึงตรงนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดละ มันทั้งเหนื่อย ทั้งหิว หิวน้ำ น้ำหมดคอแห้ง มันล้า มันเมื่อย ปวดเอว ปวดบ่า ทุกอย่างมันรวมกันหมด ถึงตรงนี้แล้วก็ ผู้พิชิต ลานสนภูสอยดาว หลังจากโดนแกงมานะ ดูกันถึงตรงนี้ ถามว่าถึงจุดกางเต็นท์หรือยัง ก็ตอบได้เลยว่า อาจจะยังนะ ใช่แล้วครับ เรายังต้องเดินอีกประมาณ 500 เมตร เพื่อไปยังจุดกางเต็นท์ สภาพตอนนี้ก็คือไม่เอาอะไรแล้ว เมื่อเราเดินขึ้นมาถึงจุดกางเต็นท์ เราต้องเดินไปรายงานตัวกับพี่เจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อที่จะยืนยันตัวตนว่าเราเดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว จะได้ไม่เป็นผู้สูญหายนะ ขออภัยที่เลนส์กล้องมันดูแปลกๆด้วย มันเป็นข้อเสียของกล้อง Insta 360 นะ ก็คือผมใส่เลนส์การ์ด แล้วมันก็ต่อภาพกันไม่เนียน ภาพออกมาที่ได้ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ และนี่ก็เป็นการเดินป่าครั้งแรกกับภูสอยดาว
ผมต้องไปลงทะเบียนแล้วครับ
เอาละครับ เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอตัดจบไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป สำหรับวันนี้ขอตัวไปกางเต็นท์แล้วก็นอนพักผ่อนซะหน่อย เจอกันคลิปหน้าครับ